วัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ
Behavior.
วันนี้นะครับผมก็มาเล่นนาครอสคิรัวกันนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มา solo rank เหมือนเดิมช่องผมนี่จะ solo rank ค่อนข้างที่จะบ่อยนั่นเองนะครับผม มาดูว่าเกมนี้เป็นไงตอนนี้เจอเป็นสจวตด้วยนะครับสจวตดอเรียแปะ ulti สองรอบรี skill กันยับยับคือบอกเลยว่านาครอสมันจะเล่นยากมากนั่นเองนะครับผมถ้าเราเจอสจวตก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมสจวตแก้ทางนาครอสได้แต่ก็เราก็มีวิธีแก้ทางสจวตอยู่ก็คือก็ง่ายๆก็แค่รอมันกดสองนะฮะก็คือถ้ามันกดสองไปเมื่อไหร่มันโดนผมล้วงเมื่อนั้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้จะล้วงยากหน่อยเพราะว่าเรามีดอเรียนะฮะดอเรียมันก็สามารถรี skill ให้โจ๊กเกอร์ได้อ่าหรือว่าสจวตได้นั่นเองก็ทำให้เราแบบล้วงยากมากขึ้นอีก ก็มาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ไปเจอเป็นคิกซี่อีกรี ulti สองที <laughs> โอเคประมาณนี้ประมาณนี้มาวันนี้เราก็เล่นเป็นเซต item เดิมนะครับที่ผมเล่นนะฮะใครที่ดูคลิปที่แล้วผมก็น่าจะรู้ว่าผมเล่นเซต item อะไรก็จะเป็น ดาบถึกกับคินั่นเองนะครับผมส่วน key item ก็เป็นโซลิเวอร์โอมิอาร์ม โบเคนสเปีย เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เราต้องมีดาบถึกนะถ้าเกิดเราไม่มีดาบถึกเราจะสู้จวนไม่ได้ตามนี้ ปั้นไปก่อนเลยเบอร์เบอร์ ปั้นไปเหลือ จบบนอันนี้บอกว่าจบบน ทีนี้มาทรงตึงแน่นอนเลย ความเสร็จห้าสิบเจ็ดวินะฮะ เฮ้ยฟันไม่ออก เออแล้วก็วิธีการฟาร์มก็ ผมจะฟาร์มแบบว่าฟาร์มลงมาแล้วก็ฟาร์มไอตัวเล็กตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาฟาร์มตรงนี้แล้วค่อยไปฟาร์มเลสนะฮะ จะทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไล่ไล่คีป่าได้ครบทุกตัวนะเออ มันจะได้เดินครบ loop พอดีไง นี่แล้วก็จะฟาร์มครบทุกตัวเสร็จก็ประมาณสักสามสิบกว่าวิ หนึ่งที่สามสิบกว่าวิเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อเอ้ามันไม่มี flicker มันไม่มีอะไรหรอ ปอเลนบอกรอนะ โอเคเราก็ไปเลยแล้วกัน <laughs> รีบรอไป gank เพื่อนก่อน เป็นไง skin คิรัวเอามาให้ท่านผู้ชมอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน สำหรับคนที่อยากเห็น skin คิรัวนั่นเองนะครับผม ไม่ค่อยได้ลงนะ เดี๋ยวใครอยากเห็นผมเล่น skin อะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะฮะคือนาคอสผมมีทุก skin นะ อ่ามีทุก skin ทุก skin Mello Topup บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี หรือ Open ไอ ดี ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
ใครที่กำลังหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
เดี๋ยวมังกรไม่เป็นไรฮะแอนเนตก็ไม่อยู่เหมือนเดิมที่ผมบอกนะก็คือถ้าเกิดว่า roam mage เราไม่อยู่หรือว่า fight มันแพ้ก็ให้เรามาฟาร์มนะ เราจะตังเยอะแล้วเราก็จะแบกได้ในทางโซโล่นะ เออประมาณนี้เนาะ ใครที่โซโล่นี่ผมเพิ่งค้นพบสูตรนะ <laughs> เราเรารวยไว้ก่อนเว้ย นอกจากจะแบบ ทีมจะแพ้เลนจริงๆอ่ะแบบแพ้แม่งหมดทุกอย่างอ่ะอันนั้นก็ยอมแพ้ไปเถอะครับผมถ้าเกิดแบบเพื่อนแบบแพ้พากันแพ้กันหมดอ่ะ <laughs> แบบเลนบนก็แพ้เลนกลางก็แพ้เลนเลนล่างก็แพ้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นขนาดนี้ก็ ยอมรับสภาพไปฮะ อ้าว เฮ้ยมาปัดแล้วก็ไป โอเคไอ้มูหลานนี่มันยิบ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 นะ ไปผมฟาร์มให้ครบนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเกมทรงๆนะนาคอสจะโหดเพราะว่ามันมีโอกาสได้ฟาร์มไง เพื่อนเล็กรวมแล้ววะ นี่เราต้อง warp ไปวะเนี่ย warp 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 ใส่มาดิเพื่อน โอ้โหแล้วโดนแทง เออ เรียบร้อยโดดไปแล้วโดนแทงโอเคเมื่อกี้เราพลาดนะ <laughs> ต้องดู map ดีๆไว้ว่าเพื่อนเราอยู่ไหมเราเข้าไปเปิดไม่ได้ปะ
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไปไปไล่ฟาร์มใหม่ไม่งั้นเราจะจนกว่าศัตรูอุ้ยด้านล่าง solo queue ไม่งั้นเราจะจนกว่าเรียวมะ ปล่อยเลยเราสู้ศัตรูไม่ได้เว้ย โอ้หนุ่มสองพันเก้าโอ้โหสองพันเก้าเลยนะ นี่ไง มันจะฆ่าผมเว้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันติ โอเค เอาด้านบนชนะไฟอย่างนี้สวยดี อย่างนี้สวยเลยเอ้ย อย่างนี้สวยเลย แล้วก็ฟาร์มชิลเลยอย่างนี้ นาคอส meta นี้ต้องเล่นนี้แหละ <laughs> ไม่งั้นเล่นไม่ไหวนะ เฮ้ยแต่อยู่ rank rank tier แบบ S tier เลยนะ S tier ดอยเซอร์เลยนะ เออ S tier ดอยเซอร์เลยนะ ยี่สิบสี่ <laughs> โอเค ไม่น่ามีอะไร มันจะโผล่มาปะ โผล่มาจริง อยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ เพื่อสั่งถอยเรือเรือ โอเคได้บาบูแล้วเล่นไหมเพื่อนเราได้โอมิแล้วพร้อมเล่นพร้อมลั่น เราจะตอนเล่นกับเจอต้อง เออแค่นี้พอจอแจนะ จอแจจอแจเอ้ยมันเจ็บมันเจ็บ เอ้ยมันเจ็บมันเจ็บสองดิ ไม่สองเหรอไปสองแล้ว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  นี่ไง นี่ไงที่เป็นคลิวเอ้ยเอ้าป้อมยังไม่แตก เออ โอ้แล้วป้อมตีอีกเออ มาเมื่อกี้นึกว่าป้อมแตกแล้วโดดไปหาโดนป้อมตีเฉยไม่งั้นไม่ตายนะเมื่อกี้ เอองงเลย เฮ้ยผักสวย แต่ โอ้โหโดนเบิร์ด ไม่ได้ว่ะไปแล้วกัน ไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ โดนหนัก ต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบถึกนะครับผมเพราะว่า โอ้โหโดนปาดด้วย เจออย่าเจอเบิร์ดแรงยังไม่ออกโบเคนเต็มนะ เฮ้ยเฮ้ยลุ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 ย เฮ้ยอะไรอ่ะติดหมดเลย แตกไหมป้อมบน ปึ๊บ โอ้โหมันแปะ เลยเหรอ คือไม่ปล่อยให้จอแจ๊เลยเหรอแปะอย่างเดียว แต่มันแปะไปแล้วนะโอ้ดอเรียมา อุ๊ยจริงๆเมื่อกี้มันแปะไปแล้วผมก็ใส่มันได้นะมันกดอันติไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมันดอเรียมา อ้าวแม่งยิงโดน เฮ้ยแปะแล้ว แปะอีก ปึ๊บ
Behavior.
เออ ไปแล้วเว้ย โอ้โห แม่งสองแปะเฮ้ย เนี่ยผมต้องรอมันแปะมัน skill สองแบบเมื่อกี้ถึงจะฆ่ามันได้ <laughs> อุ้ยแต่ตังเรารวยอยู่ตังเราอยู่แต่ก็ไม่รวยเท่าเรียวมาอ่ะ มันฆ่าเพื่อนเราได้ไง โอ้เอเนจัดไปเท่าไหร่จัดไปห้าเหรอพี่ลี่ อุ้ย โอ้โหฟอร์เรนโดนจ้วง ได้ไหมทันไหม ถ้าทันจะได้แบบปล่อยบน มันฟันช้าจังวะ <laughs> อุ้ยแตกปะเนี่ย แม่งเพื่อนเราตายหมดแล้ว ไปบนไปบนไปบน โอ้โหอุ้ยเลือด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  สจงสจวด ปุ๊บเฮ้ยแล้วมันแปะเลยเหรอโอ้โหเลือดโอ้โหโดนฟิกอีก อือเรียบร้อย เดี๋ยวนะ โดน skill หนึ่งคิกซี่ skill หนึ่งนะ skill หนึ่งแรงกว่าแปะสจวตอีกนะเมื่อกี้โอเคมาใหม่ครับเมื่อกี้สจวตแปะรอดอยู่ แต่โดน skill หนึ่งคิกซี่ไปนี่คือหนักเลยนะ เกิน มาแล้วได้ดาบถึกละน่าจะพอได้กันอยู่ เฮ้ยเพื่อนหาแก้ให้เราแล้วว่ะ อย่างนี้ฟินเลยดิ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ไปไปไป โอเคได้บูโอ้ยมันรีอีกแล้ว
ระวัง
เฮ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ระวังนะตรงนั้น เออวึบปึ๊บโอ้ยมันกลับได้ด้วย
รวมตัว
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนหาเงินหาเงินชิปหายแล้วเฟรนติโน โอตายด้วย เหนื่อยเลยนะเจอสจวตดอเรียเนี่ย มามา เราได้ของสี่ชิ้นละนี้น่าจะพอ solo queue ได้บางคนละบางตัว แต่ว่าต้องแบบ ต้องคนเดียวอะแบบ หลายคนไม่ได้นะหลายคนเดิน โอ้ตรงกลางใจเย็นเนาะพี่น้อง ฟาร์มหมด ไล่ทำ wave หมดอะผมอะตอนเนี้ย ผมเข้าโมซัวๆไม่ได้ต้องให้ฟอร์เรนเปิด ฟอร์เรนเปิดปุ๊บเราเข้าตามได้นะ จวดอยู่ล่าง
ป้อมเลน Dark ของเรา
ผมมีดาบฟ้าแล้วผมไม่กลัวจวนแล้วนะ เข้าไป burst ใส่ได้เลยถ้ามันไม่มีดอเรีย ตีธรรมดาสวนได้เลย ผมว่าไหว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อยากจะลองอ่ะแต่มันมีแบบ
ยังไม่พร้อม
มีดอเรียไง มันจะไม่ได้เอา
โจมตี
ไม่ตังเราเยอะอยู่อย่างนี้น่าจะได้นะ เฮ้ย เคลียร์สูงตายไหมเนี่ยโอ้ตายตายอย่างนี้โอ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 ้มาแล้ว โอ้ยโอ้ย มุลามันจะเอา ปึ๊บ โอ้แล้วมันหลบได้พอดี โอเคโอเคปาดเข้าไป ไม่ตายหรอ พอดี โอ้ตายอยู่ เยี่ยม เมื่อกี้ดาบฟ้ารับรับปาดเต็มๆเฮ้ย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  ได้ไหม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  ปึ๊บ โอเคตายดึกอ่ะอย่าเพิ่งอึ๊บ เฮ้ยรอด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 เบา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  เฮ้ยฟาเรนฟาเรนเอาฟาเรนเอาให้ฟาเรนเอาให้เฮ้ยดอกว่าวนะแต่เราไม่มีเลือดเหรอ ว่าอยากจะเข้าไปช่วยอยู่นะ แบบแบบ แม่งไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยเลือดเราก็น้อย <laughs> ไอ้เหี้ยเลือดเราก็น้อย ตีดาได้ปะ กอออฟกูจะโหด <laughs> ตีไม่ได้อะมูหลามันแบบเดี๋ยวมันมาปาดฟรีไงเฮ้ยอะไรเนี่ย โอเคแค่นี้ก็พอ เฮ้ยฟาเรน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  มาแค่นี้เราก็น่าจะโหดแล้วนะคิวละ แต่ต้องหาจังหวะเข้าดีๆอยู่ดีนะเข้ามั่วๆซั่วๆตายดีเฮ้ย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 หูโดดติดด้วยเกือบตุย โอ้โหเราโดนดาบฟ้าด้วยนะเมื่อกี้สโล เฮ้ย โอ้โหผมน่าจะเข้าก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บนะติดขี้ไปเนี่ย
ช่วยดู ฟลอเรนติโน
เฮ้ยฟอเรนเอาแล้ว ยังไง
โจมตีป้อมศัตรู
มุลาดงัด เฮ้ยมันอันนี้อู้ยเดี๋ยวนะพี่ดีกับตาย ผมขัดมันยากจังวะ ถ้าได้ขัดสักทีนึงนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ใส่แม่งเลยกดฟ้า ตายหนึ่ง ขอแรก อู้นิดเดียวเฮ้ยเบิร์ดไปอยู่พี่นี่กะ เฮ้ยดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็วมาดีๆดูเร็วมาดีๆดูเร็วมาดีๆ เฮ้ยไม่มีคนค้ำเดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วมันรี โอ้ดาร์กลี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้ามันหลุดตำแหน่งมันนิดนึงโดน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
พูดแต่เมื่อกี้ดาบฟ้าเข้าไปรับ ได้สวยอยู่เฮ้ย สยอง สยองเอ้ยเออมันไม่ตายเออเอามาดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยมันทันว่ะมันฟิกด้วย <laughs> เมื่อกี้ดาบฟ้าก็ไม่ไหวนะ โดนหลายทางเกินเอ้ยแล้วเพื่อนเอาให้อย่างนี้จบเลยนะ จบแล้ว แม่งไม่จบชัวร์ แต่เรามี dark อ่ะเรามี dark อ่ะ นี่ไง โอ้ โอ้โห flicker แตกไหมป้อมทีนึง เออไม่ได้แล้ววะ ไอ้ป่ามูหลาไม่โดนเลยวะ อะไรวะ ล้วงสจวดยากเกิน ต้องหามุมเล่นแล้วปะคนครบยัดเลยเพื่อน อย่ารอดักหมดอย่ารอดักหมด ใส่เลยบับบับบับ เฮ้ย เพื่อนอย่าเพิ่งเคลียร์ได้ไหมอ่ะรอรอรอฟินิกได้ไหมรอรอรอได้ไหม ปึ๊บโหยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง มันจะดักมูหลาจะดักไม่เคยได้เลย ตัวนี้มันวางมุมดี โดดใส่แม่งเลยดีกว่าไม่กดดับถึง <laughs> อ้าวหายกดดับ ปึ๊บ เฮ้ยมันไม่สองมันใจแข็งอะไรอ่ะ ปึ๊บ โอ้งั้นไม่ถึงเอ้ยเร็วมะ ก็มาดิเอ้ย อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ โอ้โหแล้วเสียเคียว เอาคิวมา แทนที่ไป เอาเหลือตัวเดียว ตีหยองไปดิ เออแค่นั้นโอ้โหเกมนี้ตึงอยู่นะ โอ้เล่นยากจริง Victory เอาฟินิกโอเค ต้องฟินิกอยู่แล้วแหละขนาดนี้แล้ว late game อ่าหกสิบดาวนะฮะ วนเพิ่งกลับขึ้นมาหกสิบดาวได้ <laughs> ดาวตกกับดาวตกโอเคนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ดิ่งจะเตือนไว้นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย